สวัสดีครับทุกคนนี้ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมนี้แล้วก็ชื่อว่า Block City War เหมือนเดิมนะวันนี้มาเล่นกันดีกันต่อไป อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าได้อะไรตอนนี้ มาดูก่อนว่าเราได้อะไรนะ ซี โฟร์ โอ้โห ซี โฟร์ ชัดๆ เจกี้บอมฮะ โอเคไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเกมเลยนะ เราไป free fight กัน โอเคไป Let's go รอเกมโหลดก่อนนะฮะ มาแล้วมาแล้ว แฮกเกอร์ เอ้ยแฮกเกอร์ใช่ไหมนี่ โอ้ ทำไมมันไม่ได้ โอเคป่ะ เอื้อตาย โอ้ตายแล้ว มานี่มานี่อือเรียบร้อย ทำไมมันทำไมถึงตายอ่ะ ถามหน่อย โอเคพอละ มาแล้วโฆษณา
이대로 지나치지 마.
เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์ถอดไฟ